ดวงรายวัน ยี่สิบ มิถุนายน คนวันพฤหัสนะครับ วันนี้การทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีม ทำกับคนรู้จักคนคุ้นเคย การงานนั้นมีจังหวะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับ มีโชคเข้ามาช่วย ทำให้การงานนั้นสำเร็จโดยง่าย การงานนั้นมีเกณฑ์การช่วยเหลือคนในบ้าน คนรู้จักคนคุ้นเคยกันนะครับ ช่วยแก้ปัญหาให้ผู้อื่น วันนี้พบกัลยาณมิตรนะครับ พบมิตรพบคนช่วยเหลือนะครับ ภาพรวมทุกอย่างดูดีนะครับ ราบรื่นสำเร็จ ในด้านการเงินนะครับ วันนี้ไหลเวียน ลื่นไหลเวียนคล่อง ในด้านรายรับก็มีโอกาสดีๆจะเข้ามาในชีวิตนะครับ ในด้านความรักความสัมพันธ์วันนี้เข้าอกเข้าใจดูแลกันดีนะครับ หรือถ้าในบางกรณีห่างเหินกัน แต่ก็ยังความเข้าใจความสัมพันธ์กันดีเช่นเดียวกัน ภาพรวมคะแนนวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ สีโทนแสด น้ำตาลเข้ม เขียว ชมพู สีเทาและสีผสมนะครับ เป็นสีที่เสริมโชค เสริมลาภ เสริมมิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดีในวันนี้ เลือกมาจากหลักโหราศาสตร์ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีวันนี้นะครับ การดูแลผู้หลักผู้ใหญ่บุพการี พระในบ้านเป็นสัญลักษณ์ของคนดีนะครับ เลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนะครับ วันนี้เลขเด่นนั้นคือ เจ็ด และ เก้า เลขรองนั้นคือ สอง และ สาม เลือกจากหลักโหราศาสตร์ดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขมากๆทุกท่านครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ